แรกช่วงที่สอง ถีบนำไปก่อนเลยนะครับ ซุปเปอร์บอลอยู่แดงครับมังกรหยกน้ำเงินครับ ฟอร์มหลังๆของทั้งคู่นี่แหม
คู่
ไม่ค่อยจะถึงยกห้าครับเดี๋ยวดูครับ คู่นี้ครบหรือไม่ครบห้ายกครับ
เอาละครับคู่นี้นี่รูปร่างช่วงชกดูว่าฝ่ายน้ำเงินนะครับมังกรหยกนี่จะได้ลอยกว่าหน่อย ซุปเปอร์บอลนี่เดินขยับเข้าหาเลยครับขวากับขวานะครับท้าดวลครับ
ถีบไว้ก่อนครับ เดินขยับเปิดเกมเข้าหาครับค่อยๆเดินเข้าไป ใกล้ๆครับ ทางด้านของซุปเปอร์บอลครับ หมัดซ้ายหน้ากระแทกไว้ก่อนครับอ้าวแห้ม่ไม่ทันขาดคำครับ
โอ จังหวะนี้แม่โอ้โห เผลอแป๊บเดียวครับช่วง นาทีเศษๆครับโดนไปหนึ่งนับแล้วครับโอ้โห
โอ้เข้าซอกคอเต็มๆเลยครับทีนี้ครับทีนี้กาปิดเกมเลยครับ ฟื้นหรือยังฟื้นแล้วครับ เดินเข้าไปหมัดขวาครับ วิกฤตแล้วครับซุปเปอร์บอลวิกฤตแล้วครับพยายามดักเสียบเอาไว้
โอ้โหยุติการชกเลยนะครับดอกสุดท้ายนี่
โอ้โห
เจอตวัดก้านคอเข้าไปอีกครั้งนะครับ เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับนี่แหละครับโอ้โชว์เลยครับ มังกรหยก แข้งขวายาวๆนะครับเดี๋ยวเราดูภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับ คุณหมอธีรศักดิ์บุปผชาติเอานี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับจังหวะรุกไล่เข้าไป นี่นะครับก้านคอ โอ้นี่ช็อตที่สองนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ เรียกว่าเต็มแข้งจริงๆครับ ยังเมาอยู่แล้วครับหลังจากที่โดน ชุดแรกไปก่อนนะครับ